สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มจืดเต้าหู้ ของที่ใช้ทำก็จะมีน้ำ วุ้นเส้น ผักขึ้นฉ่าย เต้าหู้ คนอร์ แล้วก็หมูทรงเครื่องค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็ต้องตั้งเตา แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอใส่น้ำเปล่าลงไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่คนอร์หมูนะคะ พอใส่คนอร์ลงไปแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูค่ะ ตอนนี้ก็ใส่หมูเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้หมูสุกค่ะ ตอนนี้หมูสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เต้าหู้ค่ะ พอใส่เต้าหู้เสร็จแล้วเราก็รอให้เต้าหู้สุกค่ะ เต้าหู้สุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะ เราใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้วุ้นเส้นสุก ตอนนี้วุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะคะ
พอยัง ใส่ให้หมด งั้นก็รอให้เข้ากัน อ่ะแม่คุณจุดให้หน่อย
ตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ